สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำน้ำตะไคร้เพื่อสุขภาพกันนะคะ นี่คือตะไคร้ค่ะ ปลูกเองที่บ้าน เราก็ใช้ตะไคร้ประมาณ สิบถึงสิบห้า ต้น แล้วแต่ปริมาณของน้ำนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ และหลังจากนั้นก็เปิดแก๊สตั้งไฟได้เลยค่ะ น้ำเดือดเราก็ใส่ลงไป นี่คือตอนที่เราทำเอาไว้แล้ว อ่ากำลังเดือด แล้วก็เราก็รอจนกว่ามันเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็เอากากออก แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ อ่า เราก็กรองเอาเศษมันออกให้หมด แล้วเราก็จะได้เป็นแก้ว ที่ใส่ตัวนี้แล้วก็คือตัวนี้ใส่น้ำตาลลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ และในกรณีที่ใส่น้ำตาลหรือเกลือลงไปนิดนึงคือ แล้วแต่ชอบนะคะว่าเพื่อนๆชอบหวานมากหรือหวานน้อย ก็สามารถชิมได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้คือที่ทำคือทำไม่ปริมาณไม่เยอะ ใช้น้ำตาลประมาณสองถ้วยกับเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ